พลังคิด สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกับรายการพลังคิดทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับ มีน้องๆสงสัยกันว่าทำไมเครื่องบินถึงลอยอยู่บนฟ้าได้ล่ะครับ
ค่ะ เครื่องบินซึ่งมีขนาดใหญ่และลอยอยู่ในอากาศได้ก็เพราะว่า ปีกส่วนบนของเครื่องบินนั้นจะมีลักษณะโค้ง ในขณะที่ใต้ปีกนั้นจะเรียบ เมื่อมีแรงลมมาปะทะปีกก็จะทำให้อากาศด้านบนนั้นไหลเร็วกว่า และมีแรงกดอากาศต่ำกว่า อากาศใต้ปีกจึงดันปีกให้ยกสูงขึ้นได้ เครื่องบินจึงลอยอยู่ในอากาศได้ยังไงล่ะคะ
น้องๆยังสงสัยเรื่องอะไรก็ถามกันเข้ามาได้นะครับ และก็อย่าลืมช่วยกันตั้งชื่อผมเข้ามาด้วย ชื่อไหนได้รับคัดเลือกก็รับรางวัลกันไปเลย สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี